และโอกาสดีที่สุดแห่งปีสำหรับคนซื้อบ้านก็มาถึง Property Perfect ส่งต่อความสุขให้คุณด้วยบ้านหลังใหม่ เดินทางสะดวกด้วย แอร์พอร์ตลิงค์ และรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่กำลังจะเกิดขึ้น ที่สำคัญ ยังมีเงื่อนไขการเงินที่ดีที่สุดในรอบปี ทั้งราคาพิเศษสุดๆ กู้เต็ม 100% ฟรี ค่าใช้จ่ายณวันโอน และยังผ่อนสบายๆ เพียงล้านละ 1,000 เลือกเป็นเจ้าของบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้ทันที ทั้ง PERFECT PLACE ในบรรยากาศพักผ่อนและทะเลสาบกว้าง PERFECT PARK บ้านสวยๆ ท่ามกลางธรรมชาติร่มรื่น The Villa ที่ให้คุณมีความสุขได้เต็มพื้นที่ และล่าสุด โมดิวิลล่า โครงการใหม่ ทันสมัย ทั้งดีไซน์และฟังก์ชัน อย่าพลาดกับ 3 วันเท่านั้น 14 15 16 ธันวาคมนี้ พบกันที่ 15 โครงการนะครับ